สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Fuukana-TV อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับเราจะมาแกะ Passport Holder นะครับจากกิจกรรม Spy Family ที่ทางสยามอินเตอร์คอมิกได้จัดขึ้นไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีการประกาศไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพวกเรื่องของประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า เรื่องมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจากอัปเดตล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับว่าใน อันเนี้ยที่เขาส่งมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างแล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันมีประเด็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้ส่งมาจาก DHL นะซึ่ง ปกติเนี่ยคือเมื่อก่อนอะสยามเขาจะส่งทุกอย่างจาก DHL แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเขาก็จะ สลับกันไปบ้างนะครับสำหรับพวก ของที่เขาส่งมาพวกหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ยบางทีก็ส่ง JT บางทีก็ส่ง เป็นค่ายอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งสำหรับการห่อของสยามจริงๆไม่ค่อยต้องห่วงอะไรมากนะ เพราะว่า เขาห่อมาค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าราคาส่งเขาจะ ค่อนข้างสูงสักนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือใหม่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราซื้อหนังสือใหม่เราก็จะ ได้โค้ดลดส่วนลดการส่งไป20 บาทนะฮะจาก ทั้งหมดเนี่ย50ก็ประมาณนึงเนาะก็ไม่ได้แบบว่าแพงมากมายอะไรนะครับ ดูของกันก่อนข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เนี่ย สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับต้องส่งโปสการ์ด ที่เป็นยืนยันนะครับว่าเราเนี่ยได้แบบเข้าร่วม จริงๆแล้วเราก็ได้สะสมโปสการ์ดจริงๆนะครับ3ใบล่าสุดที่เขาเพิ่งออกนะครับ ผมก็ได้ส่งไปเนาะแล้วก็ส่งรูปส่งอะไรไปตามลิงก์ของ ที่ทางสยามเขา ให้ส่งนะฮะ ทาง Google Drive แล้วก็ได้ส่งอะไรไปก็ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าจะได้จนกระทั่ง ได้ message มานะครับว่า เราคือหนึ่งในผู้โชคดีนะครับ โดยที่ เล่ากันสักนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนที่จะเกริ่นไปถึงเรื่องประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะส่งลิงก์มาให้ทางมือถือใช่ไหมให้เรากรอกเบอร์ไว้ เขาก็ได้ส่งมาทางเบอร์อะไรเงี้ยแหละนะครับพวกเรื่องของลิงก์อะเนาะ ของที่ผมได้มาเดี๋ยวให้ดูนี้ก่อน สวยนะ ตอนแรกผมเห็นในตามรูปเนี่ยจากที่ช่วงหลังๆมันเนี่ยมีการซื้อขายอะไรกันเนี่ยตอนที่ดูในภาพอะมันก็จะดูเป็นเหมือนเป็นหนังเนาะ คือ texture มันเหมือนเป็นหนังแต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าดูจากตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ย มันเป็นหนังหรือมันเป็นแบบ PVC เฉยๆนะครับ นี่เป็นโปสการ์ด3ใบนะครับที่ได้ส่งไปกับทางสยามอินเตอร์นะครับเขาก็จะให้เขียน เป็นกิจกรรม spy อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ส่งไปนะครับก็ถือว่ารับค่อนข้างเร็วนะฮะแต่ว่าการติดต่ออะไรมาก็ค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีประเด็นเรื่องของการที่ว่ายังไม่ได้ของรางวัลอะไรเงี้ยผมก็ส่งไปทางไลน์สยามเลยไปเขาก็บอกว่ากำลังติดต่ออะไรเงี้ยฮะก็เลยต้องแบบว่าโทรไปหานะครับก็ได้เรื่องที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะฮะเดี๋ยวเล่าทีผมอยากเล่าเรื่องนี้มากเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวดูวันนี้ก่อนเนาะ เขาใส่นี่มาให้เลยนะไอใบนี้หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะครับไอใบแบบ เป็นเหมือนเป็นที่แบบใส่พวก กระดาษอะไรเงี้ยโชว์อะ ดึงออกมาไงไม่ให้เป็นรอยวะเนี่ย เอาเถอะ นี่คือ Passport Holder นะครับของทาง Spy Family นะครับในกิจกรรมล่าสุดนะครับ ตัวของ Passport ที่มันเป็นครอบครัวของ Forger เนี่ยที่มันออกมาตอนแรกที่ส่งจิงโชคเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เป็นกระแสค่อนข้างเยอะแล้วก็คือพูดตามตรงคือคนที่ได้มาเนี่ยก็ เอามาขายค่อนข้างเยอะมากนะครับ นี่ยังไม่รวมไปถึงไอตัวของปกพิเศษอะ ที่ทางของผู้เขียนนะเขาโคกับทางของไทยแล้วก็สยามก็เอามาแจกเหมือนกันนะครับทุกคนหาแล้วทุกคนอยากได้มากตอนนั้นคือกระแส Spy Family ในช่วงซีซั่นแรกมันดีจริงๆนะครับ ผมได้ดูในซีซั่นแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแบบ มันสนุกดีนะ ครับสำหรับซีซั่นแรกส่วนซีซั่นที่2เนี่ยผมดูบ้างไม่ได้ดูบ้าง เราอ่านมังงะมาแล้วเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าคือมันว้าวในซีซั่นแรกก็จริงอะแต่แบบพอมาดูในซีซั่น2ผมก็ไม่ได้รู้สึกแบบ อะไรมากแล้วอะอันนี้คือด้านหลัง ของ Passport Holder นะครับดูจากตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นหนังแบบ PVC อะแหละนะฮะคงไม่ได้เป็นแบบว่าหนังเกรดพรีเมียมอะไรมากมายนะถ้าลองดม นี่ผมดมจริงนะเนี่ยกลิ่น ไม่ใช่หนังอะ <laughs> กลิ่นไม่ใช่หนังแน่นอนนะครับแบบนี้ตัวของภาพอะไรเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับเพราะว่าในไทยเนี่ยมีอยู่แค่300ชิ้น คิดว่านะครับ <laughs> ทำไมถึงคิดว่ามีประมาณ300ชิ้นอาจจะบวกลบอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าตัวของอันนี้มันเป็นแค่ตัว holder นะครับมันไม่ได้มีแบบเป็นอะไรพิเศษข้างในอันนี้เนี่ย ทำมาให้คู่กับพาสปอร์ตที่เขาเพิ่งออกมาที่เป็นแบบของชิงรางวัลนะครับซึ่งอันนั้นก็มีประมาณ300ชิ้นซึ่งอันนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่คนหาค่อนข้างที่จะแบบตาเหลือกอะ คือคนที่ไม่มีก็ใช้เงินซื้อนะครับราคาก็คือแบบครึ่งหมื่นอะไรก็มีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะไม่แนะนำหรือว่าเราจะไม่อะไรคือเราเอาตัวของเรื่องข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยเอามาแชร์ให้ได้ฟังกันเฉยๆนะครับ เรื่องของการที่คุณจะไปซื้อหาหรืออะไรกันเนี่ยอันนี้มันเป็นความเสี่ยงที่คุณต้องรับเอาเองถามว่าอันนี้สวยไหมสวยมากนะครับผมชอบเลยเพราะว่ามันเป็นของพิเศษจริงๆนะเพราะว่าคือเขาโคกับ ทางของประเทศไทยแล้วก็มีเนี่ยคือหมวกของอาเนียเนี่ยก็จะมีเป็น ธงชาติไทยติดอยู่นะครับก็จะคล้ายๆกับ ตัวทั้งปกพิเศษนะครับแล้วก็ไอตัว พาสปอร์ตที่เป็นอันนั้นเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีบอกว่าเป็นภาษาไทยหรือแบบเป็นธงชาติหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าอันนั้นเนี่ยถ้ามันมาคู่กันเนี้ยมันก็จะเป็น combo ที่ค่อนข้างที่จะน่าสะสมเอามากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผมมีแค่ passport holder อย่างนี้ยังไงก็ผมว่าอันนี้ผมชอบมากกว่าตัวของไอตัวพาสปอร์ตที่เป็นตัวกระดาษอีกนะครับเพราะว่ามันรู้สึกมันมีความพรีเมียมมากกว่านิดนึงมาพูดถึงประเด็นดราม่าที่ผมพูดค้างกันไว้ต่อนะครับสำหรับประเด็นดราม่าเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่ามีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับในกลุ่มของซื้อขายมังงะ ที่ผมไปอยู่เหมือนกันเนี่ยแหละเขามาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขายังไม่ได้ตัว Passport Holder ตัวนี้มาสักพักนึงแล้วนะครับเพราะว่าตัวของรางวัลเนี่ยเขาบอกจะเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมเขาก็ได้ติดต่อโทรไปกับทางของเบอร์ของสำนักพิมพ์ของสยามเนี่ยแหละสรุปก็คือเขาเล่ามาให้ฟังว่ามีคนมาติดต่อไปก่อนหน้านี้แล้วหรือถ้าให้พูดกันก็คือเป็นการสวมสิทธิ์ ในการรับของรางวัลซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้ไปสืบแล้วก็ขอพวกข้อมูลอะไรในการแบบ โอนนะครับเพราะว่าการที่จะได้รับสิทธิ์อันนี้เนี่ยคืออย่างแรกเนี่ยคือต้องเป็นผู้ที่ ส่งหลักฐานโปสการ์ด3ใบล่าสุดที่ทางสำนักพิมพ์ได้ออกส่งกรอกอะไรไปตาม Google Form อะไรที่ทางสำนักพิมพ์ได้ส่งไปแล้วก็ได้รับการสุ่มเลือกเป็น1ใน300คนแล้วก็จะเป็นประกาศอยู่ในทางเว็บไซต์และก็อยู่ในโพสต์ที่ทางสยามอินเตอร์เองแต่ปัญหาตรงที่ว่าชื่อของผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ย เขาถูกประกาศในชื่อที่เป็นชื่อแบบเต็มทำให้ตรงนี้เนี่ยมันเกิดการที่ว่ามีคนที่ฉวยโอกาสจากทางความเป็นไปได้ตรงนี้ ไปสวมรอยนะครับโดยที่เอาชื่อ1ใน300คนนี้ไปอ้างสิทธิ์เพื่อแบบว่ายืนยันสิทธิ์หรือว่าเป็นการสวมรอยให้เหมือนกับ คนที่เป็นผู้โชคดี1ใน300คนนั้นทำการส่งหลักฐานอะไรไปเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันมีช่องโหว่อะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าทางสำนักพิมพ์เนี่ยยังไม่ได้มาประกาศบอกว่า ปัญหาของการที่ถูกสวมรอยเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วทางท่านเนี้ย เขาก็ได้ไปขอหลักฐานพวกข้อมูลอะไรต่างๆของคนที่สวมรอยมานะครับทั้งแบบหลักฐานการโอนเงินไปที่ให้สำนักพิมพ์ไอ้เรื่องของโปสการ์ดเนี่ยผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาได้ส่งไปเหมือนกันหรือเปล่าซึ่งก็ได้ข้อมูลอะไรมาที่มันไปตรงกับ user name ของคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มเหมือนกันทางของสำนักพิมพ์เนี่ยเขาได้ส่งตัวของ user ที่ได้ส่งการโอนแล้วก็รหัสในการยืนยันผู้ใช้งานบนเว็บไซต์ของเทพช็อปซึ่งเป็นเว็บไซต์หน้าร้านของทางของสยามเองด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป๊ะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการสวมรอยการกระทำเหล่านี้มันอาจจะมีช่องโหว่เกิดขึ้นในการสวมรอยอะไรตรงนี้ได้นะครับแล้วทำให้แบบว่าของพวกนี้บางทีมันอาจจะหลุดไปในมือของคนอื่นซึ่งอาจจะไม่ใช่คนที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้คือถ้าคนไม่รู้อ่ะคนที่ซื้อไปใช่ไหม ยังไงก็เป็นของโจรซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอแสดงความเป็นห่วงกับหลายๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกับทางของสยามอินเตอร์นะครับทางของค่ายเองของผู้ที่ยังไม่รับรางวัลนะครับที่มีโอกาสที่จะถูกสวมรอยได้แล้วก็ ผู้ที่ซื้อต่อสำหรับท่านใดนะครับที่ มีปัญหาในการที่ยังไม่ได้รับของอันนี้ผมแนะนำว่า โทร ด่วนๆนะครับโทรด่วนๆไปที่ทางเบอร์ของสยามอินเตอร์นะครับ ให้เขาติดต่อแล้วก็ดูว่า มีคนที่สวมสิทธิ์ท่านไปหรือยังนะครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในกระบวนการการยืนยันตัวตนก่อนนะครับแล้วเขายังไม่ได้ส่งเพราะว่า จากตอนแรกที่ผมได้ไปคุยกับทางของ LINE ของสยามมาเนี่ยคือเรื่องมันไม่ค่อยคืบนะครับถ้าพูดตามตรงก็คือเขาบอกแค่ว่าตอนนี้กำลังทยอยส่ง แล้วไม่มีข้อมูลอะไรอย่างอื่นอีกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยโทรไปถามทางของเบอร์สยามอินเตอร์ เรื่องเดินไวมากๆของผมเนี่ยเขาบอกเลยว่าอ๋อ เพราะว่าแบบว่าชื่อในข้อมูลของผมเนี่ยมันไม่ได้ตรงกันเพราะว่ามันเป็นชื่อภาษาอะไรกับชื่อภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นชื่อคนเดียวกันนะครับเพราะว่าผมเขียนชื่อที่อยู่เลยเนี่ยผมเขียนทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษไปเลยเพราะว่ากลัวว่าเขาจะไม่รู้ว่า กูคนเดียวกันนะ <laughs> กูคนเดียวกันนะไม่ได้แบบว่าอ้างสิทธิ์อะไรใครแน่นอนตรงนี้นี่เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเขาส่งตอนนั้นก็คือค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะครับเกือบถึงเวลาเลิกงานแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวส่งไปเย็นนี้เลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าได้เรียบร้อยนะครับก็คือมาในวันนี้ผมก็ได้เอาตัวของพาสปอร์ตนี้มาให้ดูกันนะครับแล้วก็จากที่ผมได้ไปเล่าให้ท่านอื่นฟังในตัวของโพสต์นั้นนะของผู้ที่ถูกสวมรอยเนี่ยเขามาแชร์กันใช่ไหม ก็มีผู้ที่ยังไม่ได้เหมือนกันเขาก็มาถามเหมือนกันว่า ติดต่อทางไหนได้ผมก็บอกเบอร์ของทางสยามไปใช่ไหม แล้วเขาก็มาบอกในโพสต์เหมือนกันนะครับว่าเขาเนี่ยถูกสวมรอยว่ามีคนอื่นมายืนยันตัวตน เหมือนกันว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ได้รับรางวัลคือมันเป็นการให้รางวัลที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงพอสมควรนะครับเพราะว่า ตัวของชื่ออะไรพวกนี้มันเป็นแบบชื่อที่เต็มอ่ะใช่ไหม แล้วตรงนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันสามารถที่จะยืนยันตัวตนได้ในแบบจริงจังเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยควรจะเป็นใครนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมจะเคยเห็นพวกการที่ได้รับรางวัลต่างๆอะไรพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่ว่าเป็นชื่อมาจริงๆนะครับแต่ว่าชื่อเนี่ยเขาจะมีการเขียนแล้วมีเป็นดอกจันไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นนามสกุลเขาจะมีเบอร์โทรด้วยนะครับแล้วเบอร์โทรตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบว่าให้เห็นไม่หมดนะก็คือว่าคนที่เป็นตัวจริงเนี่ยที่สามารถยืนยันตัวตนได้จริงๆเนี่ยเขาก็จะ เอาข้อมูลตรงนี้ไปกรอกเพื่อยืนยันอีกรอบได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่มันดูมีความปลอดภัยมากกว่าสำหรับตัวของผู้โชคดีในการที่จะรับรางวัลพวกนี้เนาะคือไม่รู้ว่าหลังจากนี้ ทางของสำนักพิมพ์เขาจะมีการปรับปรุงอะไรเรื่องของการยืนยันตัวตนการรับรางวัลสิทธิ์พวกนี้หรือไม่นะครับซึ่งก็หวังได้แต่ว่าเขาจะปรับปรุง นะครับเพราะว่าการสวมรอยเนี่ยคือจากที่เห็นอย่างที่ผมได้เล่ามาแล้วเนี่ยคนที่อาจจะเป็นคนที่สวมรอยเนี่ยเขา เอาของพวกนี้มาขายค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆจากที่ของสยามเนี่ยเขาจะมีพวกของรางวัลจากผู้โชคดีอะไรต่างๆมาเนี่ยบางทีเนี่ยคือมันเป็นไปได้ว่าของเหล่านี้มันมีการที่แบบว่าซื้อขายกันนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันจะมีคนซื้อขายตลอดแหละคนที่ได้พวกโชคพวกนี้บางทีเขาก็ต้องการที่จะใช้เงินนะครับเขาไม่ต้องการที่จะเก็บพวกนี้เขาก็เอามาขายกันซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่สามารถที่จะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ได้แหละแต่ว่าการที่ได้สิทธิ์มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยหรือว่าเป็นการสวมรอยอะไรเงี้ยอันเนี้ย เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสแล้วก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า ร้อนแรงที่สุดในปีนี้แล้วนะครับสำหรับประเด็นเรื่องของดราม่าของการได้ของมาไม่ว่าจะเป็นการวงการหนังสืออะไรต่างๆซึ่งมันมีดราม่ามาตลอด นะครับเพราะว่าคนที่ตามพวกนี้เนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับและกลุ่มนี้ก็คนเป็นแสนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของ ประเด็นดราม่าของการรับรางวัลจากทางของสยามอินเตอร์นะครับในช่วงที่ผ่านมานี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นตัวของคนที่สวมรอยคนอื่นนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทัวร์ของทาง สำนักพิมพ์เนี่ยเขาจะมีการ มาตรการการจัดการกับเรื่องนี้ยังไงแล้วก็แก้ไขเรื่องนี้อย่างไร ต่อไปบ้างนะครับ ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณผู้ใช้ Facebook ท่านนั้นนะครับด้วยที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในกลุ่มนะครับผมก็เอาตัวของข้อมูลอะไรพวกนี้มาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับจะมาอวดด้วยแหละพูดตรงๆนะครับ <laughs> ว่าผมได้นี้มานะครับ ไม่ได้ร้อนเงินมากนะครับคงไม่ขาย <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าวิดีโอเนี่ยบางทีก็จะได้รู้นะครับว่าออกตอนไหนบ้างนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับวันนี้ไปก่อนครับสำหรับ Fuukana-TV ไว้พบใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ